สวัสดีครับ ขออนุญาตทวงถามอีกรอบหนึ่งครับว่า เรื่องต่างๆที่ผมพูดเนี่ย เฉพาะเรื่อง เน้นเรื่อง ขออภัยโทษให้กับกลุ่มก่อการร้ายนะครับ ไปถึงไหนแล้วครับ อยากรู้ว่าเรื่องเนี่ยไปถึง มือแม่ทัพภาคที่ 4หรือยังครับ ผมว่า เราควรพิจารณาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนนะ กับการที่ว่าเราเนี่ยมาเสียเวลากับเรื่อง ไม่เป็นเรื่อง นะ ทำไมเราไม่เอาเรื่องแบบนี้ปรึกษาหารือกันนะ เราเนี่ย สามารถไปบอกกับประชาคมโลกได้ว่าสิ่งที่เราจะให้อภัยโทษเนี่ย มันมีอะไรบ้าง มันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง หนึ่งเงื่อนไขนะครับก็ต้องมีกฎหมายรองรับ กับบุคคลเหล่านี้นะครับถ้าเกิดกลับมาสร้างเหตุการณ์อีกเนี่ย จะต้อง มีบทลงโทษกับครอบครัว นะ หรือเครือญาติด้วย นะครับเพื่อที่จะให้เครือญาติเนี่ยเป็น ผู้ป้องกันเรา และคอยตักเตือนบุคคลนั้นเนี่ยไม่ให้กลับไปทำอีกเพราะเขาไม่กล้ากลับไปทำนะครับเพราะว่า ถ้าเขากลับไปทำเนี่ยพี่น้องเขาต้องเดือดร้อน แค่นี้ครับ กฎหมายข้อนี้ข้อเดียวเนี่ยก็เอาอยู่แล้ว ส่วนเรื่องการอภัยโทษเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยว่า คนที่ได้รับการอภัยโทษเนี่ยเขา มีคดีความ หนักหนาขนาดไหน บุคคลที่มีคดีความที่เป็น อุกอาจเนี่ยเราก็ต้องให้รับโทษบ้าง แต่ถ้าเกิดเขาเนี่ยไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีข้อมูลนะ ที่ทำให้มันมีการให้อภัยโทษได้เนี่ย เราก็ต้องสมควรให้ ผมกลัวว่ากลุ่มก่อการร้ายเนี่ยจะส่ง เรื่องเนี่ยไปอยู่ในมือของบุคคลที่ ทำผิดเอง ทำผิดคืออะไรครับ คือมีส่วนร่วมในการที่ทำเรื่องแย่ๆด้วย เรื่องที่กลุ่มก่อการร้ายเข้าไปเจอเนี่ย เพราะฉะนั้น หนูก็ต้องเสียสละ ให้กับส่วนรวม อยากจะรู้เหมือนกันว่าหนูตอนที่หนูทำเนี่ย สมมุตินะครับถ้าหนูมีส่วนร่วมในการทำศัลยกรรมนะ หนูไปทำทำไมครับ แต่ถ้าเกิดว่า หนูไม่มีส่วนร่วมเนี่ย แล้วไปปกป้องคนอื่นทำไม นะอยากจะรู้ สิ่งไหนที่กลัวอยู่ตอนเนี้ย ที่ไม่กล้าส่งข้อมูลไปเนี่ย คือสิ่งไหน คือกลุ่มก่อการร้ายเนี่ยเขามีข้อมูลเกี่ยวกับ บุคคลที่ลอบทำร้ายผมด้วย ใช่ไหมครับ เกี่ยว ข้อมูลเกี่ยวกับการลงชื่อ ต่างๆ ใช่ไหมครับ แล้วทำไมต้องกลัวล่ะครับ ในเมื่อรายชื่อนั้นน่ะมันส่งไปต่างประเทศแล้ว ใช่ไหมครับ แล้วทำไมทุกคนต้องกลัวด้วยในเมื่อทุกคนนั้นน่ะ ต่างประเทศเขารับรู้แล้ว และเด็กๆบางคนนี่เอาเคยไปยอมรับแล้ว ใช่ไหมครับ สิ่งไหนที่สิ่งอะไรครับตอนนี้ที่ทุกคนกลัวอยู่ กลัวว่าตระกูลของคุณเนี่ย จะเดือดร้อนแบบนั้นหรือ ผมว่า กลุ่มก่อการร้ายเนี่ยเขาไม่ได้ส่งข้อมูลไปที่คุณคนเดียวนะ ผมไม่ได้ส่งข้อมูลไปที่ตระกูลของ ผมเดานะครับน่าจะเป็นตระกูลโตมินานะ หรือไม่ก็คุณส่งไปที่คุณซาบิดา ชัยเศรษฐ์ เพราะว่าทำงานเป็นนักการเมืองอยู่ แล้วก็ ท่านวันมูฮัมหมัดนวทา สามท่านนี้นะครับที่กลุ่มก่อการร้ายเขาส่งข้อมูลไปนะ ซึ่ง ผมว่าก็ไม่ได้ส่งไปแค่นั้นนะครับ นะ เขาไปหลายทางครับนะเพราะผมบอกให้ส่งไปหลายทาง คุณก็ต้อง หยุดนะครับ คุณอย่าทำให้ บุคคลที่ เขาเนี่ย พยายามจะให้ปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายเนี่ย เป็นบุคคลที่ส่งข้อมูลไปให้กับ สำนักพระราชวังเองนะ คุณเนี่ยจะกลายเป็น บุคคลที่ กลุ่มก่อการร้ายเนี่ยเสียใจ ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราเลยไว้ใจบุคคลนี้นะ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ ผมเชื่อได้เลยว่า เรื่องนี้ทำให้คุณเนี่ย ถูก ผู้หลักผู้ใหญ่หลายคนเนี่ยเตือนแน่นอน คุณเลือกที่จะปกป้องคนที่ผิด นะ นี่ถ้าเป็น มันผิด หลักศาสนาด้วยนะ ผิดศีลธรรมด้วย ทุกศาสนานะครับผิดหมดก็ไปปกป้องคนผิดนะบาปหมดนะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่า นี่มันก็หลายวันแล้วนะ อยากจะรู้ว่ามีแนวความคิดแนวทางอะไรในการที่จะ เสนอขออภัยโทษ ผมแนะนำให้นะครับ สิ่งแรกที่คุณต้องทำเนี่ยคือ คุณต้องทำประชามติ ทำประชามติจากประชาชนในประเทศ ทุกศาสนานะครับ ทำอย่างไรครับ นักศึกษาก็ให้ประธาน นักศึกษาเนี่ยเขาทำในมหาลัยครับทำเป็นภาพวิดีโอการยกมือ นะครับ การ ลงมติแบบนี้มันเป็นการลงมติที่เร็วนะ ส่วน การลงมติจาก พ่อแม่พี่น้องภาคการเกษตรเนี่ย เราก็ให้ประธาน สมาคมภาคการเกษตรเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการ เราก็ติดต่อกับ ทีมงานแล้วก็ติดต่อกับพ่อแม่พี่น้องในพื้นที่นะ ก็มันผู้ใหญ่บ้านเขาก็ลงประชามติได้ถ่ายเป็นภาพวิดีโอ มันมาเป็นขั้นเป็นตอนครับข้าราชการเนี่ยก็ลงก็ทำใน สมมติว่าข้าราชการในอำเภอเนี่ยก็ทำที่อำเภอครับ นะเราเข้าแถวเคารพธงชาติ ก็ยกมือลงประชามติได้ ข้าราชการในจังหวัดเนี่ย ก็ทำที่จังหวัด นะ ข้าราชการตำรวจเนี่ยก็ทำที่โรงพัก ส่วนนักเรียนนายร้อยก็ทำที่โรงเรียนนายร้อย นักเรียนเตรียมทหารอะไรก็ทำประชามติในพื้นที่ตรงนั้น เราส่งเรื่องไป นะครับ ส่วน พระสงฆ์เนี่ยก็ทำประชามติที่ วัดของเขาส่งเป็นภาพวิดีโอ การยกมือลงประชามติเนี่ยมันเป็นการทำอะไรที่มันเร็วที่สุด นะครับ และเห็นเป็นภาพวิดีโอเนี่ยเราพูดตามเอกสารที่เราส่งไปนะครับ ที่เราส่งไปให้ตามโรงเรียนต่างๆนะเราส่งไปให้อธิการบดี ถ้าเรา ปรึกษาหรือแล้วว่าเราจะทำแบบนี้ถ้าอธิการบดีว่าอย่างไง ถ้าเป็นของนักเรียนนะครับก็ต้องไปที่อธิการบดี ส่วน ทหารเนี่ยเราก็ต้องไปที่ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดก็จะลงไป จัดการเองกับ ทุกเหล่าทัพครับ ส่วน ตำรวจเนี่ยเราก็ไปที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ ก็ส่งหนังสือไป เราก็บอกเลยครับเหตุผลที่มันฟังแล้วมัน สมควรจะได้รับการอภัยโทษ ผลดีที่เราจะได้รับก็คือ เหตุการณ์ในพื้นที่มันจบลง นะครับ และ ข้อ2เนี่ยนักธุรกิจเนี่ย จากต่างพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็กล้าที่จะมาลงทุน มันมีหลายอย่างครับที่ดีๆนะ ระดับปริญญาโทแล้วเนี่ยนะ ระดับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย คิดได้เยอะแยะนะผมไม่อยากจะพูดนะผมพูดไปหมดแล้วนะ ข้อแค่ทวงถามเฉยๆครับ ไม่ต้องรอให้ผมเสียชีวิตก่อนหรอกครับแล้วค่อยขออภัยโทษ หรือไม่ต้องกลัวว่าผมจะตายครับถ้าเขาอยู่กันแบบพี่น้องครับ นะ ผมยอมตายครับนะครับ เพราะฉะนั้น ช่วยดำเนินการเรื่องนี้ให้หน่อย เราทำในประเทศก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็เสนอไปที่ต่างประเทศ เสนอไปที่ไหนครับเสนอไปที่ผู้นำของ รัฐบาลต่างประเทศนะ ถ้าเป็น ให้ หรือไม่ก็เสนอไปที่เอเชียนะถ้าเป็นโซนนี้ก็เอเชียหรือไม่เราก็เสนอไปที่ UN เสนอไปให้ทั่วโลกครับนะ เราลงประชามติให้ทั่วโลกเลยนะ เราไม่ได้เขามา เขาไม่มาแทรกแซงอยู่แล้วครับแต่เราบอกกล่าวให้เขารับรู้ ว่าเราจะทำเรื่องแบบนี้ สมมติสถานทูต แต่ละประเทศในประเทศเราเนี่ย เราทำแบบนี้ไปก่อนเนี่ยถ้าเราส่งเรื่องขึ้นไปถึง ประมุขของประเทศเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันเร็วครับ ใช่ไหมครับถ้าเราลงประชามติไปแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากมายครับก็เซ็นอนุมัติได้เลยครับถ้าเกิดประชาชน65 ล้านคนเนี่ยเห็นด้วย60 ล้านคนเนี่ย มันไม่ได้หรอกครับ ผมว่ามันต้องเห็นด้วยหมดสิครับเราจะได้ว่าเราไม่ให้อภัยทำไมครับ ถ้าเกิดบางคนเขารับโทษบ้าง นะครับ ผมไม่รู้หรอกว่าเขามีข้อมูลอะไรนะครับที่ สิ่งที่ ให้เขาได้รับการอภัยโทษ ถึงไม่มีก็ส่งได้ครับ นะ เสนอไปครับ ถึงเขาไม่มีหลักเขาไม่มีละผลงานอะไรหรือเขาไม่มีรางวัลอะไรเลยนะกลุ่มก่อการร้ายนะเราก็ส่งไม่ได้ครับ นะ บอกเหตุผล ว่า เป็นอย่างไรนะ ถ้า ไม่ให้อภัยโทษเนี่ยไม่ให้ มอบตัวเพื่อขออภัยโทษ มัน เป็นอะไรที่มัน ไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่มันต้องให้นะครับนะ ผมเชื่อว่าให้ครับนะ ให้เนี่ยไม่ได้สนับสนุนให้เกิดกลุ่มใหม่ขึ้นมาเพื่อจะขอไปโทษดีนะ แต่ต้องมีกฎหมายรองรับที่มันรุนแรงหน่อย นะถ้าเกิดได้รับการอภัยโทษแล้วเนี่ยกลับไปก่อการร้ายอีก ญาติพี่น้องก็ต้องรับผิดชอบด้วย ทำแบบนี้ พ่อแม่พี่น้องในประเทศไทยเนี่ยที่เขาเคยมีอคติ หรือมีรอยแผลเนี่ยเขาก็รับได้นะให้อภัยซึ่งกันและกันเนี่ยมันเป็นสิ่งอะไรที่ดี เราจะได้ไม่ต้อง มีเหตุการณ์ในพื้นที่ ผม คิดแบบนี้นะครับสสคิดเหมือนผมหรือเปล่าผมไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าใครเคยคิดเรื่องแบบนี้หรือเปล่านะ อยากจะฆ่าผมให้ตายเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยคิดดีทำดีนะครับ จะทำอะไรนึกถึงว่าแม่พี่น้องที่มีฐานะยากจนบ้างครับ เรารวยแล้วจะรวยไปถึงไหนนะ ผมเนี่ยไม่มีเงินจะไปลงทุนหรอกครับ มีแต่หัวใจครับ ขอพระราชทานยืมต่างประเทศอยู่ แต่ถ้าได้แล้วจะช่วยน้ำท่วมนะครับ นะ หรือว่าทุกคนอยากจะจมอยู่ในน้ำอีก อย่าเลยนะครับผมรู้ว่าใครเขาเป็นผู้ที่ ส่งเรื่องไม่ดีของผมไปนะพูดคนเดียวเนี่ยหลอกด่าคนข้างๆบ้าง <laughs> เป็นธรรมดา นะครับ ด่าต่อหน้าไม่ได้เลยมันเขาต่อยเอาก็ด่าฝากๆไป นะครับ มันเป็นจิตวิทยาของผมนะ ผมรู้อะไรคืออะไรครับ คนอะไรมันจะด่าเป็นเรื่องเป็นราวนะด่าเป็นเรื่องที่เขาทำนะคิดมั่งนะ ฝากสวัสดี ว่าที่พระราชินีของประเทศสเปนด้วยนะครับ ผมเนี่ย อยากอยู่ในประเทศไทยแล้วครับนะ หาความยุติธรรมไม่ได้เลย บ๊ายบาย thank you take care for you สวัสดีครับ